สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมานำเสนอ หญ้าของไอ้ สวนนะครับว่ามีหญ้าอย่างแน่นะครับผม หญ้าแรกก็คือนี่ครับซิกแนลครับผม ซิกแนลครับ ซิกแนลเลื้อยครับผมนี่ครับลักษณะ ของมันก็ ลำต้น เรียว ใบ เรียว ใบลักษณะออกไอ้ จับเบิ้งสีออกเป็นยามเนี่ยครับลำต้นกับ เล็กน้อย ครับลำต้นมันก็เป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ งัวมากินครับผมเกิดเร็ว สามารถเกิดได้ไอ้ ที่มี พื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังเลยครับ หญ้าตัวนี้เกิดในน้ำตัวนี้เกิดในน้ำกันเลยครับน้ำท่วมก็บ่ตายครับผม เกิดเร็วครับประมาณ25 มือก็สามารถตัดขายเลยครับแบบแป้งนี่ก็จะ สิตัดประมาณวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ขยายพันธุ์โดยการ เป็นท่อนพันธุ์เลยนะครับ ไปวางไว้ในดินนะ โปรตีน กายูมัน 8% ครับผม หญ้าซิกแนลครับผม มาเบิ่งครับเดี๋ยวให้เบิ่งกระจัดเลย นี่ครับผม มาเบิ่งกระจัด โดยละเอียดเลยนะ ครับ ยาวเร็วครับผม ทุกๆการตัด มันก็สิหนาขึ้นเป็นเต่าตัวครับผม หนาขึ้นหนาขึ้นไปเรื่อยนะ เปรียบรอบนาก็ตัดมันก็สิหนาขึ้นไปเรื่อย ขยายพันธุ์ติดง่ายครับผม นี่ครับ หญ้าเพศที่สองครับผม หญ้ากินนี่ครับผมกินนี่สีม่วงครับ นี่ครับ เป็นหญ้าที่นิยมปลูกให้งัวครับผม ทุกฟาร์มทุกสวน ก็ต้องมีครับลักษณะเด่นของ หญ้ากินนี่สีม่วงกันคือ เดี๋ยวให้ดู ลักษณะเด่นครับ นี่ครับ ใบ จะใหญ่ ยาว ไม่มีขนขนไม่มีตรงใบครับผม ครับลำต้นจะเป็น อวบครับเป็นต้นเกิดเป็นกอครับผม สังเกตได้ง่าย ใบมันจะเกิดเป็นกอนะ นี่ครับประมาณนี้ นี่ครับ มาเบิ่งลักษณะไอ้โดยรวมอีกครับผมว่าเป็นไหนโปรตีนตัวไหนโอเค นี่ครับผม ลักษณะเด่นมันอึบตีนเลย ให้เบิ่งเลย ครับ ใบมันจะ ใหญ่ครับใหญ่ยาว ไม่มีขน ลำต้น อวบ อวบครับ หักได้เลย หัวกินดีครับ โปรตีนก็ถือว่าสูง ทนครับทนมันเกิดเป็นกอนะไม่มา ขยายพันธุ์โดยการ หว่านเมล็ดหว่านนะครับยากินนี่ ถือว่าโอแล้วว่าโอเลยแหละสำหรับนี่ เป็นยายอดนิยมอีกสายพันธุ์หนึ่งที่สำหรับ เหมาะในการปลูก เห็นแทบทุกที่เลยเหมือนกัน เหมือนไอ้แพงโกลานะเห็นเยอะเลยอยากกินนี่กินนี่สีม่วง เยอะเลยครับเห็น ครับ ปลูกไว้หลายครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปครับ สายพันธุ์ต่อไปก็คือหญ้าหวานอิสราเอลครับผม เป็นสายพันธุ์ที่ มีโปรตีนที่สูงมากๆในบรรดาของหญ้าเลยครับผม เกิดเป็นกอครับขยายพันธุ์โดยการ เป็นนอครับเอามาปลูก ขยายพันธุ์โดย แตกนอ ปลูกในไฮครับ บ่มักน้ำบ่ไหนได้หญ้าพันธุ์นี่ นี่ครับมาเบิ่งกันเลยว่าลักษณะเด่นๆมันเป็นนี่ครับผมลักษณะของหญ้าหวานอิสราเอลครับผม จะเกิดเป็นกอนะครับ นี่ครับเป็นกอ นี่ครับลักษณะมัน ใบเรียวยาวไม่มีขนนะครับ นี่ครับ เป็นสายพันธุ์ที่มีโปรตีนสูงมากครับโปรตีนอยู่ที่ 20-25% เลยนะครับถึงสูงมากๆครับ ให้แพะให้ไก่ไข่กินกันเลยครับ ขยายพันธุ์โดยการ แยกหน่อนะครับนี่ป่ะเป็นหางมาเลยมา กะเป็นสายพันธุ์ที่ดีชนิดนึงครับผมปลูกไว้ก็บ่เสียหายครับ สายพันธุ์ในหญ้าหวานอิสราเอลนี่ ส่วนตัวผมชอบมากครับผม ได้พอไอเอาหยอดมันนะไป ไอพัดนะพัดกิน <laughs> ไปแกงเสียบเลยครับหวานมีความหวาน หวานกว่าน้ำตาลนะไอ้คันวัดจากคามจริงๆครับ ครับก็ปลูกไว้หลายเตอครับผม ปลูกเพราะว่าจะมีครับ สายพันธุ์ต่อไปก็คือ เนเปียครับผม หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าหญ้าอ้อยครับผมนะครับ เนเปียครับผม ปลูกไอ้ สามารถตัดเวลาตัดประมาณก่อนนะครับ เวลามันกินก็ต้องไปซับให้มันละเอียดก่อนนะครับผมหญ้าเนเปีย ลักษณะมันก็เด่นก็คือ ใบเรียวยาวเหมือนต้นอ้อยนะครับ ที่ลำต้นเป็นป้องครับผมขยายพันธุ์โดยการ ตัดแยกหน่อนะครับผม นี่ครับ ก็เบิ่งลักษณะเด่นๆไกลๆกันเลยครับว่าเป็นอย่างไรนะครับนี่ครับผมลักษณะของกอ เนเปียนะครับนี่ครับ เป็นลำต้นเป็นป้องเป็นป้องเหมือนอ้อยนะครับ ชาวบ้านเขาเอิ้นหญ้าอ้อยนะครับ ขยายพันธุ์โดยการตัดท่อนพันธุ์นะครับนี่ใครว่าดอกนอนนะครับนี่บอกนี่ เขาก็ตัดตรงนี้คอตรงนี้ ไปวางปลูกนะ ก็มีเป็นนิยมไออีกสายพันธุ์หนึ่งครับเนเปีย ซึ่งเห็นปลูกทุกทีเหมือนกันครับผม เป็นหญ้าที่บ่มักน้ำปานใดเด้อครับหญ้าเนเปีย ทนครับผมทนทานอยู่ครับ โปรตีนก็อยู่ประมาณ7 ถึง 11% นะครับ สำหรับเนเปีย เวลาไปให้งัวกินกะเขาต้องมีเครื่องสับก่อนเด้เครื่องสับหญ้าเครื่องบดหญ้านะ อันดับแรกเลยต้องมีเครื่องบดหญ้า ลำต้นนี้มีมันแข็งนะครับ คันเอาบ่บดมันก็กินบ่ได้นะ ครับ ความสูงของมันอยู่ถ้ามันสูงอีหลีมันอยู่ประมาณ3 เมตร 4 เมตรพุ่นเด้ความสูงของมันครับผม อัตราการผลิตก็ ไร่หนึ่งก็ได้หลายตันนะครับ ครับ เนเปียครับผม หญ้าลูซี่ครับผม เป็นหญ้าสายพันธุ์ที่ นิยมปลูกคือกัน สำหรับไอ้ฟาร์มงัวต่างๆครับ ปลูกง่ายครับผม มักไอ้ปลูกอยู่ที่แบบเป็นหญ้าสวนหญ้าหยังนะ บ่มักที่มีน้ำขังนะครับหญ้าลูซี่ ปลูกไอ้ใส่ตอนปลูกใส่เมล็ดหว่านครับถึงมาหว่าน ครับกำลังงามเลยแต่ตัดถึงงัวแล้วของเสา ครับ ลักษณะมันก็คือ ใบเรียวยาวครับ ลำต้น นี่ครับ ใบเรียวยาวใบผมจะว่า เหมือนจะมีขนนะตอนรับผมสัมผัสเบิ่งนะ เอาเบิ่งกันอาจารย์เลยครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งให้อาจารย์เลย นี่ครับผม อย่าลูซี่นะครับ มันจะเป็นกองใช่ไหม เป็นกอใช่ไหม ลักษณะของมัน เป็นกอ กระปลูกไว้ไร่ครับผมครับ ปลูกไว้ไร่แล้วที่ตัดถึงงัวก็มี นี่ครับ เป็นหญ้าที่ทนไอ้ งัวเหยียบย่ำเลยเด้ไปปลูกเป็นทุ่งหญ้าก็ได้ มันก็มากินด้วยกัน หรือสิตัดให้มันก็ได้ลำต้นจะเป็นลำต้น อวบครับ ลักษณะของลำต้นอวบ อ่อนนุ่ม ใบก็เป็นขนนิดๆตามความรู้สึกผมเลย <laughs> จับเบิ่งกับหูตัวเนาะ นี่ครับ โปรตีนของหญ้าลูซี่อยู่ที่ประมาณ8นิดๆ 8% นี่แหละตีเป็น 8% นะครับ นิยมปลูกครับไอ้สำหรับหญ้าพันธุ์นี่หญ้าลูซี่หรือว่าเนื้อดึกนี่กับหญ้าคองโกนะ มาจากประเทศคองโกแหละคิดว่าพอ จากซื้อก็หูอยู่ เนี่ย นิยมปลูกครับไปเบิ่งสายพันธุ์ต่อไปเลยครับทีนี้ว่ามีอย่างในสวนเฮา
สายพันธุ์ต่อไปก็คือ หญ้าขนครับผม นะครับหญ้าขน ลำต้นก็ สูงได้ถึง ไอ้3 เมตรพุ่นเนี่ยทำไมมันโหนมลงนะ ความสูงมันนะ เกิดถิ่นเกิดอยู่แอฟริกาครับผมเหมือนเดิม สามารถเติบโตในพื้นที่ ใดก็ได้ แต่ต้นไม้เขามาปลูกอยู่ เป็นน้ำไห้น้ำนานะ ทนครับหญ้าขน นะครับ ถ้ากับไอ้มาปลูกอยู่ไอ้ แต่ปีที่แล้วนะ เอาเบิ่งลักษณะเด่นๆกันเลยครับผม นี่ครับผม ลักษณะของหญ้าขนเดี๋ยว หาออกมาดีกว่า นี่ครับ ลักษณะก็เป็นลำต้นยาวเป็นป้องนะครับ เวลาปลูกมันห่างจากตรงป้องนะครับ เราไปว่าง ให้มัน ได้ขี้ดินนะครับ ใบเรียวยาว ลักษณะใบเรียวยาวลำต้นมีขน ครับอย่างนี้ไหม ใบเรียวยาวมีขน โปรตีนก็อยู่ที่ประมาณ8 ถึง 10% นะครับสำหรับหญ้าขนเนาะ โดยประมาณนะประมาณนี้แหละอาจจะมาผิด 8% อ่ะตีเป็นตัวเลขไปเลย 8% เนี่ยดูชัดๆเลยว่า มันจะลำต้นอวบนะ ลำต้นอวบดี กรอบ หัวกินดีครับ เราหาปลูกมันนะครับเด้อ ติดง่ายนะ ครับ ผมชอบนะหญ้าตัวนี้ผมรู้สึกส่วนตัวเลยว่าผมชอบหญ้าขนดีไหม ผมรู้สึกว่า หัวมันกินดีไหม สายพันธุ์ต่อไปก็คือเป็นหญ้าที่ยอดฮิตครับผมเห็นทุกฟาร์มต้องปลูกหญ้าชนิดนี้ นั่นก็คือ แพงโกล่าครับผม สามารถปลูกไอ้ไว้ให้เป็นทุ่งหญ้าให้งัวมากินได้ครับเพราะมันทนต่อการเหยียบย่ำ ลักษณะเด่นของมันนะคือ เป็นหญ้าที่ใบเรียวยาวอ่อนนุ่มครับผม ไอ้ให้เป็นหญ้าแห้งก็ดีเลยดีหญ้าพันธุ์นี้อ่อนนุ่มครับหลูเบิ้งผมซื้อเลยว่ามันนุ่มไหม หญ้าแพงโกลาครับ เป็นหญ้าที่ ทนแรง ที่ดีมากครับผม เป็นหญ้าที่ ผมเห็นทุกฟาร์มนะปลูก เป็นจะเห็นไอ้แพงโกลาแพงโกลาแพงโกลาครับ มันแตกต่างกับซิกแนลอยู่คือว่าใบซิกแนลมันสิหยาบๆเนี่ยจังหน่อย แต่สำหรับแพงโกลามันสิออกหนุ่มๆครับ สัมผัสได้เลยว่ามีความนุ่ม ของหญ้า ความนุ่มครับผม โปรตีนของแพงโกลาก็อยู่ประมาณ8 ถึง 10% หรือมันหรือ7 ถึง 11แหละผมจำบ่ผิดนะตีเป็น8นะ เฮ็ดหญ้าแห้งก็ดีครับแพงโกลา เหมาะเลย ก็ปลูกไว้หลายครับกระตัดนี่กระตัดไปแล้วนี่คือมันเกิดใหม่ การปลูกก็คือ เป็นตอนพันธุ์นี่ครับไปว่างไป ว่างหรือปักดำก็ได้ในหน้านะ สุดยอดเลยผมชอบหนุ่มนี่ งามครับกำลังงามเลยครับ นี่ครับผม ปลูกได้ปีครับตรงนี้เป็นปีละ ตัดไปหลายหลอด นี่ก็กำลังตัดกำลังเกิดใหม่นี่ กำลังอ่อนๆเลย งาม หนุ่มครับหนุ่ม เป็นหญ้าที่สมควรปลูกไว้เลยครับปลูกไว้ทุกฟาร์ม ควรมีอ่ะทุกฟาร์มควรมีผมว่าหญ้าพันธุ์นี้เป็นหญ้าที่ดี งัวกินดีเลยครับแพงโกลาเอ็ดแห้งก็ได้คันกินบ่ทันเลย ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปวันนี้ก็ แค่มาแนะนำสายพันธุ์หญ้าที่มีอยู่ในสวนในฟาร์มของเราครับว่ามีกี่สายพันธุ์ยังไง ครับอาจจะบ่ละเอียดหรือเป๊ะปานใดนะครับผมก็ อาศัยแค่ว่า อธิบายตามหน้างานนะจากการสัมผัสหรืออย่างโปรตีนก็อาจจะบ่เป๊ะเล็กน้อยผมจำบ่ได้เนาะเดี๋ยวบ่ได้เป็นนักวิชาการถึงขนาดนั้นครับแค่มาแนะนำให้เบิ่งซื่อว่าผมมีสายพันธุ์อะไรบ้าง ที่เราจะเลี้ยงงัว ซุ่มนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นหญ้ารูซี่ผมกินครับมันจะรับสับเปลี่ยนกันไปตามวัน ตามรอบครับผม มา คนไหนชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับแต่อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อบ่ได้พลาด คลิปต่อไปผมจะลง ว่าลงเกี่ยวกับงัวกับหญ้ากับพวกสัตว์สีเทานี่แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ก็แล้วครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย